ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทุกวันนี้เราต่างเฝ้ารอคอยอนาคตที่ยั่งยืน โลกในปี สองพันหกสิบ จะมีรูปลักษณ์เช่นไร เมื่อพลังงานสะอาดก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจของการขับเคลื่อนทุกสิ่ง เรากำลังพูดถึงยุคใหม่ที่ปราศจากมลพิษ พร้อมสรับด้วยนวัตกรรมที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตบนโลกใบนี้ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา มนุษย์พึ่งพาพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นหลัก ซึ่งนำมาซึ่งการพัฒนาที่ก้าวกระโดด แต่ในขณะเดียวกันก็ทิ้งร่องรอยของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ท้าทายให้เราต้องค้นหาทางออก ไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อนหรือมลพิษทางอากาศ นั่นจึงเป็นที่มาของความตระหนักรู้ระดับโลก ถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนผ่านสู่แหล่งพลังงานหมุนเวียนและสะอาดให้เร็วที่สุด เพื่อปกป้องโลกของเราจากวิกฤตที่รออยู่ ภายในปี สองพันหกสิบ เราจะได้เห็นเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ที่ก้าวหน้าไปอีกขั้น ไม่เพียงแค่แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา แต่ยังรวมถึงฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดมหึมา และวัสดุโซลาร์โปร่งใสที่ผนวกเข้ากับสถาปัตยกรรมอาคารต่างๆ พลังงานลมจะถูกเก็บเกี่ยวอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จากกังหันลมขนาดยักษ์ในทะเลลึก รวมถึงระบบลมขนาดเล็กที่กระจายตัวอยู่ทั่วเมือง นอกจากนี้พลังงานความร้อนใต้พิภพจะถูกนำมาใช้ในพื้นที่ที่กว้างขวางขึ้นกว่าเดิม พลังงานไฮโดรเจนสะอาดที่ผลิตจากน้ำโดยใช้กระบวนการอิเล็กโทรไลซิสด้วยพลังงานหมุนเวียน ก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญสำหรับภาคการขนส่งและอุตสาหกรรม และอาจรวมถึงความหวังอันยิ่งใหญ่ของพลังงานฟิวชั่นที่ไร้ขีดจำกัด หากการวิจัยบรรลุผลสำเร็จ ระบบกักเก็บพลังงานจะได้รับการพัฒนาไปไกลกว่าแบตเตอรี่ในปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยี Solid State ที่มีความหนาแน่นสูงและปลอดภัยยิ่งขึ้น และกริดไฟฟ้าอัจฉริยะจะเชื่อมโยงทุกแหล่งพลังงานเข้าด้วยกัน เพื่อการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพสูงสุด การเปลี่ยนผ่านนี้ไม่ได้ส่งผลดีแค่กับสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกด้วยการสร้างงานใหม่ๆ นับล้านตำแหน่งในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด ลดต้นทุนค่าพลังงานในระยะยาว และเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานให้กับแต่ละประเทศ ทำให้เข้าถึงพลังงานได้อย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น ผู้คนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากอากาศที่บริสุทธิ์และน้ำที่สะอาด อย่างไรก็ตามความท้าทายยังคงอยู่ ทั้งในด้านการลงทุนมหาศาล การวิจัยและพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง รวมถึงการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อผลักดันนโยบายและมาตรฐานต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริง พลังงานแห่งอนาคตในปี สองพันหกสิบ จึงไม่ใช่เพียงแค่แหล่งพลังงานทางเลือก แต่คือหัวใจสำคัญของการอยู่รอด และการเติบโตอย่างยั่งยืนของมนุษยชาติ การลงทุนในอนาคตที่ให้ผลตอบแทนเป็นโลกที่น่าอยู่ อากาศที่สดใส และชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน นี่คือวิสัยทัศน์ที่เรากำลังสร้างขึ้นร่วมกันในวันนี้ เพื่อโลกที่ดีกว่าในวันพรุ่งนี้